สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ครับทำให้เห็นได้ดูครับผม ก็วันนี้ก็มาพ่นยาช่วงใบเพสลาดครับใบกำลังกลาง หลังจากใบดาบใบกำลังกลางครับพ่นยาบำรุงใบครับ พ่นไปก็ลุ่นไปฝนจะตก รวบพ่นยาทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ครับ ฝนมาตึมเลย ไม่เป็นไรพ่นไปก่อน ดีเพราะไม่ได้พ่น ฝนตกแล้วค่อยกลับมาพ่นใหม่ครับ นี่ครับพ่นยาช่วงใบนี้ครับบำรุงใบช่วงระยะใบกำลังจะแก่ครับใบเพสลาดครับ อาหารทางใบกันหน่อยครับผม มีใบดาบมั่งใบกำลังจะกลางมั่งครับผมใบเพสลาดมั่งครับ พ่นป้องกันเชื้อราผสมป้องกันเชื้อราไปด้วยครับ ไว้เรียนหน้าฝนไหลเหลืองเกินหมากเหลืองเหลือเกิน พ่นทันก็ดีพ่นไม่ทันก็เรียบร้อยไปครับ ช่วงนี้พ่นทันก็ถือว่าโอเคครับดีดีไป พ่นทันมาเปรียวช่วงนี้พ่นทันเนาะ ฮะ พ่นทันเนาะช่วงนี้เนาะ พ่นทันครับใบก็ดีใบก็ออกมาสวยมาใหญ่ นะครับเต็มฝ่ามือเลยครับ เต็มฝ่ามือใหญ่ๆนี่แหละครับใบแต่ละใบ ถ้าพ่นไม่ทันก็เพลี้ยจักจั่นลงก็ใบเหี่ยวแห้งหมดหยิกงอหมดครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นได้ดูครับผม อันนี้ก็ใบอ่อนมั่งใบดาบมั่งใบเพสลาดมั่ง มารวมๆกันดีเกิน ตัวนี้หลังจากงวดที่แล้วที่ว่าผมให้ทำคลิปให้ดูนะครับที่ว่าพ่นไม่ทันครับ นี่ครับช่วงพ่นไม่ทันก็ใบจะเป็นหงิกๆแบบนี้เลยครับเหลืองๆหงิกๆงอๆแบบนี้เลยครับ เพลี้ยลงดูดน้ำเลี้ยงกินหมดใบหงิกหมด ถ้าพ่นทันแล้วก็นี่ครับใบออกมาเต็ม สวยแบบนี้นะครับ เต็มกลางสวยงามนี่เลยพ่นป้องกันแมลงทัน เชื้อลงเชื้อราทันก็จะออกมาดีเลยครับ ฝนไปก็ลุ้นไปครับฝนจะตกเปล่า ดูกี่ฝนนี่เต็มท้องฟ้าเลย เดี๋ยวก็ลุ้นเอาครับผม ถ้าฝนเสร็จใบแห้งฝนตกก็โอเคไม่เป็นไร ถ้าฝนเสร็จใบไม่แห้งฝนตกมาเนี่ยก็ เอาไงต่อเปรียว
ใบแห้งอยู่แล้ว
โอ้ใบแห้งเลยใช่ไหมถ้าไม่แห้งพ่นไหมกันนะ
อ้าวเดี๋ยวดู
<laughs> โอเคโอเคจัดไปตามคนพ่นก็ เขาคนพ่นผมคนซื้อยาดูที่ไอ้ยังไงมันจะหนักกว่ากันเอา <laughs>
เรียนอันนี้นะ ไปเสีย
โอเคเลยครับ ช่วงนี้ถ้าใบไม่เสียก็เสียตังค์นะครับ ถ้าใบเสียก็เสียตังค์เหมือนเดิม
ไปแบ่งเสียเอาจริง
<laughs> เอาไม่เสียก็ไม่เสีย ยังตามใจคนพ่นกันหน่อยครับ นี่ครับแม่ออกจอดออกอะไรมาดีกัน เดี๋ยวนี้จะอีก 2-3 วันก็จะได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วนั่นเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่
2-3 วันก็จะขบใส่ปุ๋ยก็
ถ้าใช้วันนี้ก็ใช้ได้
เดี๋ยวฉีดยาก่อนอย่าเพิ่งไปใส่มันเลย รอรุ่นเนี่ยขี่ฝนมาเนี่ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพชรพาแนล channel ทำให้เห็นได้ดูครับ งูปลาปลาไปก็ดูกันไปครับ ทำทุเรียนไม่ค่อยเก่งแล้วครับผม พูดไปเรื่อยว่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยเลย ใบออกมาก็ดี ใบออกมาดีก็ดีใบออกมาไม่ดีก็ หนาหงอยหมาไปครับผม จริงป่ะเปียว
นะ
จริงเหรอ
ใช่
<laughs> ใช่เหรอ
ไปดี
ถ้าทำแล้วใบออกมาดีก็ถือว่าผลแล้วถูกหลักนะถูกวิชาการ ถ้าผลออกมาใบไม่ดีก็หงอยเป็นหมาไปเลย โอ้อันนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วครับเนี่ย แตกยอดอ่อนเริ่มอะไรออกมาครับแต่ละรุ่นมันแตกยอดอ่อนมันไม่ตรงกันครับผมพยายามเล็งเล็งเล็งให้มันตรงแล้วมันไม่ตรงกัน นี่อันนี้ก็เพิ่งแตกยอดออกมา ใบดาบมั่ง ใบหางปลาทูมั่งใบเพชรสลัดมั่ง
ยอดมาดีเลย
นี่ส่วนต้นนี้ก็เป็นใบเพชรสลัดครับ
ไอ้เหี้ยจะตายจะตายดู ไปมันกลับมาหมดแล้วเนี่ย
ไอ้คนเก่งมาทำกันเลยได้หมอดี หมอดูแลดี นี่ครับถ้าดูคลิปผมนี่ไอ้ต้นเนี่ยที่ว่าออกมาเป็นเหลืองๆเนี่ยตัวนี้ใบเริ่มมาเต็มแล้วครับ ใบยอดเริ่มมีออกมาแล้ว ปกติแต่ใบเหลือง เหลืองยังก็จะไปบวช เหลืองเงินหมอนทองเลย เหลืองจริงๆตอนนี้ใบเริ่มออกมาดีแล้วครับ มาดูคลิปผมก็ไปซื้อยาร้านไหนก็ได้ครับแต่ผลมันตรงจังหวะตรงวันตรงเวลาก็แค่นั้นแหละครับ ผลฉีดไปฉีดเพี้ยฉีดป้องกันเชื้อรา ยาซื้อร้านไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่สำคัญที่ว่าเราผลมันตรงจังหวะหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ผลผิดจังหวะผลไม่ตรงจังหวะมันก็เพี้ยลงหนอนลงแมลงลงเชื้อราลง สารพัดโรคที่จะลงครับ
หนึ่งต้องดูด้วยนะครับเชื้อราตามต้น
อันนี้ก็บอยดูเชื้อราตามต้นด้วย ราสีชมพูราอะไรผมก็ดูไม่เป็นนะ ถึงก็ทายงทายาอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวมันพูดกับผลแมลงเนี่ยวันนั้นที่ผลไปเป็นยาเนี่ยเชื้อรา อีกกระปุกไม้อะ แต่นี่ผสมยาเชื้อรานั่นลงไป ยามาก็สลับยาทั้งงงหมด งงไหมเวลาผลดิ้งสลับยาเนี่ย ฮะ
ไม่งงอ่ะ
งงยังงงวะ
อยู่กับสวนทุเรียนงงอะไรเงี้ย
<laughs> นานๆเนี่ยมาทีนี่งงชิบหายเลยวะ ที่ตรงมานั่งดูว่ามันนี่ผลยาอะไรไปวะมันนั่นผลยาหรอ มึนเนี่ย นี่ครับต้นนี้ก็ปลูกมาได้ ปีฟ้า ปีนี้ออกมาได้ดีเลยครับ ที่ปลูกไป3-4 ปีแรกไม่ได้ยกโคกไม่ได้ทำโคนน้ำท่วมตายเฉดเลย ปลูกมาอีก นี่ปลูกทีหลังนี่ยกโคก ก็แลออกมาดูดีหน่อย ทั้งใบทั้งต้นทั้งอะไรแล้วพุ่งปูดปาดหน่อย เพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเล่นให้ดูครับผม ถ้าถามตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็ไม่รู้จะตอบไงครับผม ถามว่าพ่นยาอะไรแบบไหนว่าพ่นยาหลายอย่างหลายชนิดเลยกัน พ่นยาตามที่ซื้อมานะครับสลับเอา หลักๆก็มีทำใบบำรุงใบป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อราป้องกันหนอน ป้องกันรากเน่าโคนเน่าก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ใช่มันทุกจังหวะแค่นั้นเองนี่มันก็โตเองมันแหละ นี่ตัวนี้ใบออกมาดีกันไหม ชะนีตัวนี้ใบเริ่มออกมาดีแล้วครับ นี่ไอ้ตัวนี้หลังก็งงงแงงแงงมา ใบเริ่มมาเต็มแล้วเหลือแต่ยอดยังเป็นการไม่ควาดอยู่ ต้องดูแลหลักษาหน่อยเปลี่ยนตัดยอดเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวผมขึ้นแต่งให้ใบมันเดินก่อน
นะ
ให้ใบอ่อนมัน เริ่มนั่นก่อน
โอ้ให้ใบจุนี่มันแก่ใช่ไหม ไอ้ยอดมันแหลมจะไม่ไหวมั้งเนี่ย
ยอดอะมันไปอยู่แล้ว
ตัดออกนะ
ไหนจะตัดออกแค่นั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้มันแตกใหม่ ดูว่ายอดเป็นการไฟฟ้าเลยจะตัดออกเดี๋ยวให้มันแตกออกมาใหม่ เอาไว้เล็มทรมานจิตใจผมเหลือเกิน แต่ต้นมันก็ฟื้นแล้วครับ ต้นนี้ต้นครับที่ว่าเป็นโรคลาใบติดนี่ครับใบเริ่มออกมาดีแล้วครับ ใบเริ่มมาที่ตัวเริ่มเดี๋ยวใบ เก่านี่เดี๋ยวมันก็ สลัดหลวงมาเองครับ ใบใหม่เริ่มออกมาเต็มๆสวยๆแล้ว แต่ก็มาได้ถูกต้องถูกทางแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเล่นให้ดูครับกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม ผมทำคลิปใหม่ๆอยู่ กดกระดิ่งติดตามก็จะได้แจ้งเตือนกัน ดูเน้นการทำไหมครับ ไอ้โรคไอ้เชื้อไอ้ลาอะไรก็ใช้ยาประเภทเดียวกันแล้วครับผม ผมก็ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ครับผมก็จบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ แม่ใบเบยเหลื่อมออกมาดีแล้ว จบคลิปครับผม